SMG on tour
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่บริษัทสยามกลการโลจิสติกส์ บริษัทดำเนินธุรกิจให้บริการ PDI and Yard Management กับบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย จำกัด ดังนี้ เราให้บริการตั้งแต่ตรวจรับรถใหม่จากนิสสัน และบริหารจัดการรถในสต็อก ก่อนส่งมอบให้กับดีลเลอร์ทั่วประเทศ และส่งออกไปยังต่างประเทศมากกว่า 100 ประเทศอีกด้วย สำหรับรถที่มีออเดอร์ขาย ก่อนนำเข้า Process PDI พนักงานจะมีการเบิกอุปกรณ์ประจำรถใหม่ โดยเรานำระบบโปกาโยเกะมาใช้เพื่อความถูกต้องและประหยัดเวลาในการทำงาน Process PDI เริ่มจากกระบวนการล้างรถใหม่ โดยปัจจุบันเราใช้เครื่องล้างรถอัตโนมัติ ทำให้ประหยัดเวลาการทำงาน อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนได้อีกด้วย ขั้นตอนการตรวจสอบรถใหม่ เรานำระบบ Kaizen และ 5 ส มาปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งเรายังใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานอีกด้วย ทำให้สามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น ลดข้อผิดพลาด และทานสอบได้อย่างมีระบบ และก่อนที่จะนำรถส่งให้กับดีลเลอร์ ยังมีระบบควบคุมการปล่อยรถให้กับเทรลเลอร์แต่ละคัน เพื่อให้การส่งมอบตรงเวลา และเพื่อความพึงพอใจให้กับลูกค้าในการให้บริการของเรา สิ่งหนึ่งที่เราถูกปลูกฝังตั้งแต่วันแรกเข้าทำงาน คือค่านิยมองค์กร 3 คำ ที่ท่านประธานได้ถ่ายทอดปรัชญาและแนวความคิดให้กับพนักงานทุกคนจากรุ่นสู่รุ่น ค่านิยมองค์กร ซื่อสัตย์ สามารถ ขยัน เป็นส่วนหนึ่งของเรา และได้ยึดถือปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งยุคสมัยมีความก้าวหน้า เราจึงมุ่งมั่นพัฒนางาน พัฒนาคน ไม่มีวันหยุดนิ่ง จึงกลายเป็นแนวความคิด Thinking Forwarding.